มันต้องเอาหักกัน
ได้หมด
เอาเบิ้งไว้ นี่คือการปลูกอะไร
เดี๋ยว
อธิบายไปที่หลัง
เบิ่งหักอันแก้วกัน
บ่มีบ่มีบ่มี
ว่ามัน
นี่บ่มีเห็นปะ
มีแล้วมีรากแก้วหรือเปล่า
นี่หากตัวนี้ ไปกินก้อนเนี่ย
บันทึกเทียบเสียง
มันหักขดมันนะ
นั่นนี่พ่อม ดึกคนเลย
อย่าไปแซ่ออก มันบ่มีหวยมันถ้าเด็ดแท่งมา
ไม่ได้ไม่ได้คื
มีแต่ปวกไปเด่นเจ้ามาขาปวกว่ะ มองมันสิตายอยู่
อต้องการให้ นี่คือระบบยังไงครับ
ปลูกทุเรียนมือใหม่
ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ปวกมันเนี่ยเจ้า
ที่ว่า
ปัญหาของปวกเด้อ
ทำอะไร
มันสิตาย
ปลวกมันทำอะไร
มันก็กินต้นไม้เฮาแล้วครับเว้ย
โอ้ ถ้าปลวกกินต้นไม้แล้วเราปลูกทำหาอะไรครับ
ไง
เออ
อันนี้ต้นที่หนึ่ง
ต้นที่หนึ่ง
อันนี้มือใหม่นะครับนี่บ่เคยปลูกจักเทื่อเลย
ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งมีการโต้แย้งกันเกิดขึ้น ผมไม่ชอบ
เอา
เพราะว่าเขาไม่มีข้อมูลใดๆเลย ดูต้นที่สอง
แค่นี้แหละคุณว่า
นั่น ขามัน แม่งตัวอันนั่นแหละตัวสำคัญ
ทำอะไร โอ้แมงกุจี ไม่กลัวอะไร
แม่งหัวแข็ง
ถ้าผู้ใดปลูกทุเรียนได้กินหน่วยนี่คือว่าฝีมือแล้วมันว่า
แน่นอน
บ่แล้วยาขาปวกมาลง ยกมาหัว
อ่ะมาเบิ่งต้นที่สอง
มาเอาต้นที่สอง
ใช่ละบาดนี่ทุเรียนที่ไหน
ดักแล้วหวาน นี่ใส่ละเฮ้
อยู่พุ่นตัวเลี้ยนอยู่
ไปเอามาเลย เออ
ต้องการกระทงลกไหมโลละ25 บาทเอง ใช่ลูกทกลงนี้ครับ
บุ้ยบอแมนกระทกโลกบักโลกโคกบักโลกโคก
ขึ้นต้นบกม่วงเต็มเลย
นี่มัน ธรรมชาติ ถ้าของธรรมชาติบักโลกโคกก็บอก
ต้นที่สอง
มีไหม
ทำอะไรครับ ตอนนี้จะกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ฟอกฟอก
หากดีเลย
อย่างนี้ใช่ไหม
หางามทำเลย
เขาบอกว่ารากดี
คิดถึงคอย
เออ รากดี
ลงไปเอาลงเอาลง
น่าจะเกิด
นี่
แต่จริงแล้ว
หากขวดมัน
คนปลูกกับคนทำเนี่ย
โอ้แตกนะ
เป็นตาลิตน
มึงอื่นได้กินหน่วยเหรอ
ก็เราปลูกแล้วครับ
โอ้กูบ่ตายก่อนกูสิได้กินอยู่แล้ว
เออเอาไม่ตายง่ายปานนั้น
เหยียบให้แน่น ฝนมาบัดนาแรงเอาเครื่องมากบ
กดให้แน่น
เอาเดี๋ยวต้นพุ่นเดี๋ยวผมจะปลูกแล้ว ผมปลูกต้น
เดี๋ยวบาทนี่ให้เจ้าปลูกว่ะ
ให้ ปลูกผู้เดียวลองเบิ่ง
เออเดี๋ยวเขา
ปลูกร่วมหมู่ ร่วมหมู่ไปที่ตาย เป็นไง
อันนี้คือทุเรียนมือใหม่นะครับมัน สิรอดหรือบ่รอดก็ ทารุ่นต่อไปบัดนี้
เออจักน้อยก็สิไปหาใส่เบ็ดยิงหนูหาเบ็ดล่ะ อุกอังเอา
อันนี้ก็บ่เคยปลูกอันนี้ก็บ่เคยปลูกนะครับนี่บ่เคยปลูกคือกัน
ไปสิไปเคย
งามมันงามเฮ็ดจังไดล่ะ ไปเบิ่งต้นที่สาม
เอาแล้วบาด
บ่ต้องขายแล้วครับติ
ลองเบิ่งกันแล้วไปบาด
มันยันเศร้าขายหัวหมูแล้วขายบักทุเรียนมัน
ผมว่าอยากออกโทรทัศน์ก็ได้ออกเนาะ เลี้ยวเลี้ยว เอาบาทนี่เพิ่นปลูกเองบาท
เบิ่งว่าหากมันเดือนดีบ่
หากงอตัดทิ่ม
เออ
ลมลงลมลง
ลงแล้วกันเนาะเบิ่งนี่ซะกันเดี๋ยวจังเอาตัวนั้นออก
ยีดออกเลย
เมื่อกี้มันเกือบแตก เบิ่งว่าหากมันเดินดีบ่
หากเดินดี
ตัวนี้ว่ามีหาก
นี่หากเดิน
หากเดินดีอยู่ครับ
เดินดี
นี่หากขวดมันนี่เป็นจังซี่
เออเพิ่นตัดออกไปกะส่วนหนึ่งนี่ หากเดินดีตัดออกอีกพร้อม ตัดเฮ็ดหยังครับ
ตัดให้มันแตกออกไหมครับ
โอ้
เดี๋ยวมันติแตกออก
มันเป็นจังซั่นครับบ่
งานครับ
อ๋อ บายให้นี่ ก็ตัดหามันออกวานสิตายซั่นดิ
บ่ตาย
เออเอาผู้เพิ่นเซียนเนาะ นี่เซียน ภูผาเด้อครับ โพดแล้ว
ตรง
เออ
ผมข่อยก็สมุย
นี่ล่ะฉายาผู้พายเมียให้ก็บ่ยอม
สูตรภูผาบ่าวเสลภูมิครับ
เออเอาล่ะ
ว่าสิได้กินหรือบ่
เล่าอันว่าจังซี่เล่าว่าคันเฮ็ดจังซี่ ว่าสิได้ผล เบิ่งคันเล่าเฮ็ดบ่ได้ผลนี่
จังค่อยว่ากันไหม
มายันซอยกันแน่
อันนี้ผมบ่ได้ร่องพื้นนะครับบ่ได้ร่องพื้น เอาดินน้ำมูนี่ล่ะใส่เลยนี่
เออ
ต้นนั่นอัน
นี่คือทฤษฎีนี่ เนาะ เข้าใจ เออน่ะ เพิ่นก็เหยียบรอบนอกเพิ่นบ่ได้ไปแตะต้องต้นในเลยเด้อ ก็เลยว่าเข้าใจว่า อ่ะ เพิ่นก็มีความรู้พอสมควร เพิ่นก็ศึกษามาเติบอยู่
จำเขามาดิ
ครับ จำมาละ เอามาเฮ็ด
เบิ่งเขาเจ้ามาคือกัน
ผู้ใดบอกก็ถือว่าเป็นอาจารย์
ถามว่าเคยปลูกบ่ บ่เคยปลูกเลยครับ ครับ ทุเรียนน่ะ บ่เคยปลูก
บัดที่นี่ ถ้ารอมาซื้อนำลาวเด้อ <laughs> ได้ขายแท้
หน้าแล้งเอาเฟืองมาใส่
โอ้ย เดี๋ยวน้ำท่าปุ๋ย
ต้นนี้
เพิ่นว่าอีก 6 ปีได้กินแม่นบ่
ครับ
ถ้าบ่ตายก่อนนี่มากินนำกันนะ
โอ้ย ผมคือสิบ่ตายง่ายดอกพี่ ก็สิให้ตายง่ายปานนั้นบ่
ถ้าบ่ตายก่อนนี่ได้กิน
บ่ได้กินบ่ยอม
3 ปี 4 ปีก็ได้กินแล้ว ทุเรียน
บ่ได้กินบ่ยอม
ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อไปว่ามันสิตายหรือบ่ตาย สิม่มแล้งบ่ ครับ สวัสดีครับ